แก๊งแก๊งอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่มีไม่มีแก๊งครับเฮีย
ไม่มีแก๊ง
ใช่ครับ
ไม่มีแก๊งแล้วเล่นได้ไงเกมนี้ก็เอ้ยเลย เขาต้องมีแก๊งไม่มีแก๊งแล้วมันไม่มีสาระชีวิตอะ
อ๋อครับเฮีย เฮียอะไร
ชีวิต ถ้าขาดแก๊งนี่ขาดไม่ไม่มีสาระทำอะไรจะฟาร์มไปทำอะไร
ครับเฮียเฮียก็พูดถูกครับ
ใช่
แก๊งผมมันมีครับเฮียแต่มันมันไม่ไม่เล่นกันนะเฮีย
อ้าวทำไมไม่เล่นอ่ะ
ออกมันพักปีใหม่อะครับเฮียผมว่าจะจะบินแล้วเนี่ย
พักปีใหม่
ใช่ใช่ครับเฮีย
อ๋อปีใหม่ก็ต้องพักกันเหรอ
ไม่รู้เขาเหมือนกัน
อ๋อ
น่าจะมีผมออนอยู่ในเมืองคนเดียวมั้งเนี่ยเฮียในแก๊ง
อ๋อทั้งแก๊งอะแก๊งชื่ออะไรอะ
อ่าซูพิเลียครับเฮียผมก็เพิ่งเข้าแก๊งเขาเหมือนกัน
อ๋อซูพิเลีย
ใช่ครับ
ซูพิเลียอ๋อเคยเคยเห็นเมื่อวานแอบ แอบดูแอบดูนมสาวแล้วเห็นชื่อซูพิเลียตรงหน้าอก
อ๋อ นมนมเป็นยังไงมันเป็นสีอะไรครับเฮียนมอะผมไม่เคยดู
จะจะจะชะเง้อดูไงดูตรงหน้าอกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เห็นเห็นป้ายซูพิเลีย
ครับ ครับเฮีย
อ๋อนั่นนั่นคือชื่อแก๊งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับเฮีย
โอ้ยก็นึกว่ายี่ห้อเกราะ
ย่อก่อนอ๋อ
เออนึกว่าเกราะยี่ห้อซูพิเลีย
ยังมันยังไม่ใช่แก๊งใช่ไหมเฮีย
อ๋อมันมันมันคือชื่อแก๊งใช่ไหม
ใช่ครับเฮียแล้วแล้วเล่นเล่นแก๊งไหนนะเฮีย
ไม่มันเล่นกงเล่นแก๊งอะไรโอ้โห มันเบื่อแล้วชีวิตแบบนั้นอะ
เบื่อแล้วเหรอเฮีย
ใช่มันชีวิตแบบนั้นมันมันเบื่อแล้วอยากแบบใช้ชีวิตอิสระ
อ๋อ อิน introvert เหรอเฮีย
อีกแล้วเนี่ย ได้ยิน introvert บ่อยมากเลยเนี่ยมันเป็นคำฮิตหรือไง
คิดครับเฮียเป็นอินเตอร์ครับ
introvert แปลว่าอะไร
จำไม่ได้แล้วเฮียพูดตามเขามา
โอ้โห intro อ่ะ intro มันคือ มันคือดนตรีนำดนตรีเริ่มต้น
อ๋อครับ
word คือคำแปลว่าคำ
ครับผม
introvert แปลว่าคำเริ่มต้น
ครับผม
โอ้แล้วมัน
มันไม่คือจุดเริ่มต้นไม่ใช่เหรอครับ
มันมันคือคำเริ่มต้น
อ๋อครับเริ่มต้นเหรอครับ
ใช่คำเริ่มต้นการทักทาย hello เงี้ย introvert
Hello
ใช่ introvert ไงคำพูดทักทายอะประมาณนั้นแหละ
อืม อ๋อครับ
ใช่ introvert นั่นแหละนั่นแหละ แล้วก็เป็น introvert กัน ทุกคนเลยคุยกับใครก็บอกว่า introvert มันเหมือนคำปฏิเสธไกลๆนะ
ครับครับเฮีย
เนี่ยพอคุยกับสาวปั๊บ เป็น introvert ค่ะ เนี่ยมันจะไม่คุยด้วยละ นะ
เฮียคุยเฮียมีสาวเยอะดีเนี่ยดูจากทรง
ไม่มี ไม่มีเลยสาวเนี่ย
เฮียน่าจะเป็นมาเฟียรุ่นใหญ่อะเนี่ยเฮีย
ไม่มาฟงมาเฟียอะไรไม่มี เป็นมาเฟียแต่ไม่มีเมียจะเป็นไปทำไมใช่ไหม
ใช่ครับเฮียพาไปหาสาวเลย
เป็นมาเฟียไม่เท่าเป็นคนมีเมียเยอะ
อืม
นี่คำคมประจำวัน
คงประจำวันเหรอเฮีย
ใช่เป็นมาเฟียไม่เท่าคนมีเมียเยอะ
อืม
คนมีเมียเยอะเท่กว่ามาเฟียเยอะ
ใช่ครับเฮียเฮียพูดถูกครับเฮียคิดเหมือนผมเลยเนี่ย
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเฮียไปหาเมียดีกว่า แค่นี้นะ
ใครมันจะคุยกับผู้ชายทั้งชีวิตใช่ไหมเฮีย
ใช่ คุยกับผู้ชายไปก็ไม่มีอะไร เหม็นขี้เปียก
ใช่ครับเฮีย
ไปละไปละ
เก่งเก่งก็ไม่ได้ด้วยไปเก่งกับผู้หญิงดีกว่านะเฮียนะ
ใช่ ใช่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 ไปละไปละ
ไปไหนเฮีย
ไปหาคุยกับกับสาวไง
เอาแล้วผมคุยไม่ได้เหรอเฮีย
เหม็นขี้เปียก
แต่ผมฟันไม่เหลืองนะเฮียคุยกับผมได้อะ
ไม่ไม่ไม่เหม็นขี้เปียกไปดีกว่าคุยกันนานไม่ดี
เฮีย เอาเฮีย
เดี๋ยวสีจะออกไปทางเหลืองไม่เอา
โอ้เฮียไม่ไม่อยากเป็นโรคสีเหลืองเหรอ
ไม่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 เป็น introvert ตอนเฮียเป็น introvert แล้วตอนนี้เป็น introvert แล้วเดี๋ยวไปหาที่รักษาก่อน
เฮียกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไร
กระเป๋าเหรอหกร้อย
ปลูกปลูกซีดบ้างไหมเนี่ยเฮีย
หกหกร้อย ขอแสนหนึ่ง
โอ้เฮียเอาเป็นแสนเลยเหรอ
ใช่จะซื้อรถอยากได้รถโลเนี่ยรถโลแสนห้า
ผมมีอยู่สามพันเฮียเอาไปก่อนได้ไหม
เมื่อกี้ไปจกพริกได้มาสองหมื่นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปจกอีกห้ารอบโอ้ยห้ารอบไม่พออีกเจ็ดรอบ
ว่าเฮียเล่นมานานแล้วเนี่ยดูจากทรงเนี่ยจะขอตังค์ผมไปทำอะไร
จะเอาไปซื้อรถรถโลเพิ่งมายังไม่มีรถโลเลย
แสนหนึ่งแสนหนึ่งแลกกับบัตรไหมเฮีย
บัตรอะไรอ่ะ
บัตรเฮียบัตรประชาชนเฮียแลกไหมแสนหนึ่ง
แล้วเอาไปทำอะไรบัตรประชาชน มันมันทำอะไรได้อะบัตรประชาชน
ทำอะไรไม่ได้ครับเฮีย
เฮ้ย จะเอาไปแอคสาวดิรู้นะ
ใช่ใช่เฮียเอาแวกสาว
เออ บัตรประชาชนคนดังเห็นไหมจะเอาไปแอคสาวนี่รู้จักเฮียเขาเนี่ยเนี่ยโชว์บัตรใช่ป่ะประมาณนั้นใช่ไหม
บอกผม ใช่ใช่ครับ
อืมไม่ได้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 บัตรบัตรบัตรคนดังให้ไม่ได้หรอก
มันดังเหรอเฮีย
ใช่บัตรคนดังให้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปแอคสาวไม่ได้ไม่ได้
อ่า อ่าโอเคโอเคครับ
และแล้วเมื่อกี้ให้มามันคืออะไร
เออเป็นการ์ดครับเฮีย
มันมันมาไว้ทำอะไร
เอาไว้แลกของครับ มันเป็นสโนสโนเฟกครับเฮียพอแลกแลกกันไปแลกกันมามันจะเอาไปแลกของได้เฮีย
เมื่อวานก็มีคนให้มาใบหนึ่งก็ไม่รู้ไว้ทำอะไรเหมือนกัน
เฮียลอง ใช้แล้วให้ไอดีผมเลยเฮีย
ใช้ยังไงอ่ะ
ใช้อะเฮียคลิกขวา
คลิกขวาใช้
ใช่ครับเก้าหกแปดครับเฮีย
แล้วก็ แล้วก็กดใช้แล้วก็ต้องกด ไอ ดี ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเฮีย
ไอ ดี อะไร
เก้าเก้าหกแปดครับ
เก้าหกแปด กดใช้ ไม่เห็นมีอะไรเลยกดใช้แล้วเนี่ย
เฮียไม่ได้กดไอดีอะดิ
ไม่มัน มันกดใช้แล้วมันไม่ขึ้น ไอ ดี มันมีแต่กดมอบ
กดมอบเหรอเฮียใช่ใช่ใช่เฮียมันต้องกดมอบเฮีย
อ๋อต้องกดมอบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเฮีย
เก้าหกแปด
อืมครับเฮีย
เนี่ยแล้วแล้วมันแล้ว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 มันแล้วมันได้อะไรอ่ะกดมอบแล้วได้อะไร
ไม่ไม่ไม่ได้เฮียมันเหมือนแลกกันครับเฮีย
คือให้กันเฉยๆแค่นั้น
ใช่ใช่ครับเฮีย
โอ้เหมือนเหมือนการแจกแลกถุงยางอะไรงั้นใช่ไหม
โอ้โหเฮีย ถุงยางเลยเฮียผมไม่เคยใช้เลยถุงยางผมรุ่นใหญ่เลยเฮีย
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ไม่เคยใช้เลยเหรอ
ไม่เคยครับเฮียผมรุ่นใหญ่ครับผมรับผิดชอบได้ครับเฮีย
ไม่ เหรอไม่
ลูกนิมิตผมรับผิดชอบได้ครับเฮีย
เคยเคยเป็นหนองในไหม
ไม่ไม่เคยครับเฮีย
ระวังนะไม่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 ใส่ถุงเป็นหนองในนะ ถ้า
เฮียจะ
เล็กๆถ้ายังไม่ถึงขั้นหนองในก็เริมอ่ะรู้จักเริมไหม
ไม่ไม่ครับ
มันจะเป็นตุ่มใสๆอ่ะเป็นตุ่มใสๆอ่ะ
เป็น ตุ่มใสๆโอ้โห
ใช่ใช่ใช่มันจะเหมือนเหมือนเหมือนถลอกอ่ะแต่มันเป็นตุ่มแตกขึ้นมาก่อนแล้วมันก็ถลอกนั่นแหละเริม
อ๋อครับเฮียไม่ไม่เคยเฮีย
แล้วมันโอ้แล้วเวลาเอาไปนะแสบแสบนะแสบ
ไม่แสบครับเฮียไม่แสบครับผม
แสบแสบแสบใช้ใช้บ้างถุงยางนะ
ผมจะใช้ผมผมจะ ใช้จงอางผมผมก็ต้องเลือกคนหน่อยไหมเฮีย
เฮ้ยเลือกแล้วเขาก็อาจจะเคยเลือกคนอื่นมาก่อนเราก็ได้
อ้าวเฮียของพวกนี้มันจะมัดใจ
อ่าและไอ้คนอื่นคนนั้นมันก็ไม่เลือกก็ได้ มันเป็นประเภทไม่เลือกแบบเฮียเนี่ย
อ๋อโอ้เฮีย
อ่าอาจจะซวยนะ
มัดใจสาวมันต้องอย่างนี้อะไรเฮีย
อาจอาจจะซวยนะอาจจะซวยนะ
ต้องดุนสดครับเฮีย
เออโอเคโชคดีมีเรือมเกาะนะ
ไม่มีครับเฮียไม่มีครับไม่ไม่ไม่เคยครับเฮีย
เดี๋ยวจะไปคุยกับสาวแล้วเบื่อแล้วเริ่มติดเหลืองแล้ว
ติดเอาไอเฮียโลกเป็นสีเหลืองไม่ดีอะเฮียนี่เขาฮิตกันจะตายเลยเนี่ย
ไม่ดีไม่ดี ชอบสีชมพูชอบสีชมพูไปแล้วไปแล้ว
เอาเฮียพูดไปไหนเฮีย
เสียเวลาทำมาหากินจะไปจกพริก
จบพริกที่ไหน
จกพริกก็ก็ไร่พริกไง
อ๋อ
โอเคแค่นี้นะ ไว้เจอกันใหม่มีเบอร์นี่มีเบอร์มีอะไรโทรหา
มี มีครับเฮีย
มีอะไรโทรหาโทรได้คุยได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน แค่แค่นี้นะ
รวยรวยแล้วอย่าลืมผมก็พอนะเฮียไปเก็บ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่เคยลืมใคร เองชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ผมชื่อชาเขียวขยี้ใจครับ
ชาเมื่อวานอ๋อชาเขียวขยี้ใจ
ใช่ครับ
ชาเขียวขยี้ใจ โหแล้วคุยซะใหญ่โตโหแค่หนอนชาเขียวไปละ
<laughs>
ความรักที่ดีไม่จำเป็นต้องมีตังค์เสมอไป
นะผมมีคติที่ว่า เมียสบายเราก็สบายฮะ
เมียสบายเราก็สบาย
ใช่ครับ
เราต้องให้เมียหาตังค์ แล้วเราสบายนั่นคือความรักที่ดี งงงง
งง ผมงง
จะเอาตังค์ไปทำอะไร ถึงจะได้ความรักดีๆ
เอาไปเปย์เมียครับ
เอาไปเปเมีย
เมียมีความสุขเราก็มีความสุข
ทำไมไม่ให้เมียเป ทำไมไม่ให้เมียเป บางคนเขาก็มีความสุขกับการให้ไม่ได้การรับ
ผมเป็นคน ใช่ผมผมมีความสุขกับการให้อะ
เราต้องหาเมียที่มีความสุขกับการให้
แต่ผมเป็นผู้ให้แล้วผมมีความสุขมากกว่าผู้รับไง ผมก็เลยต้องหาตังค์
อ๋อรับแล้วไม่มีความสุขเลยต้องหาตังค์
ใช่ครับต้องหาตังค์เพื่อเลี้ยงเมีย
แล้วเมียจะเอาไปทำอะไร
คงเอาไปช้อปปิ้งเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ความสุขเขาผมเห็นเขามีความสุขผมก็ดีใจ
ช้อปปิ้งเสริมสวย
ผมผมก็มีมีความสุขด้วย
หาตังค์ โอเคชอบแบบว่าลงทุนน้อยหรือไม่ลงทุนอ่ะ
ยังไงก็ได้ครับแต่ผมไม่ค่อยมีต้นทุนเท่าไหร่
ชอบแบบ ความเสี่ยงน้อย ไม่มีต้นทุน
ใช่
ชอบแบบ
ผมพอดีผมเพิ่งเพิ่งลง ลงสนามบินมาเลยครับ
ชอบ ชอบแบบมีความเสี่ยงหรือชอบแบบไม่มีความเสี่ยง
อะไรครับที่ว่ามันได้เงินดี
มันมัน
ผมยอมยอมเสี่ยงพร้อมเสี่ยง
พร้อมเสี่ยงใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมเสี่ยง พี่ก็จะพร้อมบอก
ใช่ครับพี่ พร้อมเสี่ยงครับพี่
โน่นโน่นน่ะน้องไปยืนอยู่แถวนู้นน่ะ เดี๋ยวแถวเนี้ยแถวแถวนั้นน่ะแถวนั้นน่ะแล้วบอกว่ารับงานครับ
ตรงไหนฮะ ฮะ
รับงานครับ
ให้ไปยืนตรงไหนนะใต้เสาไฟเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนั้นน่ะเห็นไหมเห็นเขายืนกันป่ะนั่นน่ะแล้วก็บอกว่า
ครับ
รับงานครับ
ให้ผมไปยืนใต้เสาไฟแล้วก็บอกว่ารับงานครับ
นะ ใช่ใช่นั่นแหละความเสี่ยง เป็น
เสี่ยงอะไรครับ
มันเสี่ยงแหละเสี่ยงเลยล่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงนี่เสี่ยงมากเลยล่ะ
โอ้ อันนี้ไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่
นี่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 ไปยืนตรงเสาไฟเห็นไหมเขายืนกันหลายคนเลยเนี่ย เนี่ยพวกนี้พวกนี้พวกพวกกล้าเสี่ยง
นี่พี่
กล้าเสี่ยงทั้งนั้นเลย
พี่พี่ไป ทำให้ผมดูกันได้ไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ไอ้นี่ไง
ไม่พี่ไม่ทำโอ้งานพวกนี้งานพวกนี้พี่ไม่ทำหรอก
แล้วพี่ทำงานอะไรครับ
พี่ พี่เป็นชาวสวนเก็บพริกเก็บส้มอะไรพวกนี้แหละเรื่อยเปื่อย
จะสวนอ่า แล้วผมอยากไปเก็บอย่างนั้นบ้างอ่ะ
นะต้อง
อยากแบบว่า เป็นสายงานบริการอ่ะ
ต้องต้องซื้อรถเท่ๆแบบพี่ก่อนคันหนึ่งเนี่ย ไปแกะถุงมาแล้วได้รถเท่ๆอย่างเงี้ยคันนึงเนี่ย
ใช่ใช่ผมเขาผมรับมาจากสนามบินครับถูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกะถุงมาแล้วก็จะได้มันจะมีถุงคล้ายๆถุงหนกขนมอ่ะอ่าแล้วก็จะได้รถอย่างเงี้ยคันหนึ่ง แล้วก็เอาไปเลยไปเก็บส้มเก็บอะไรตามใจชอบเลย
ว่าแต่มัน มันต้องไปเอารถที่ไหนครับ
อันนี้อันนี้ไม่มีความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงแต่รายได้รายได้น้อย
อ่า รายได้น้อยแต่แต่ไม่มีความเสี่ยง
น้อยแต่ชัวร์
แล้วมันต้องไปที่ไหนครับ
อะไรนะ
มันต้องไปที่ไหนฮะ
ก็ไปที่เป็นรูปพริกรูปส้มไง
แค่นี้เหรอครับ
ใช่ไปนี่นั่นแหละแล้วไปถึงก็
ไปพริกส้มแค่นี้เหรอ
ก็กด E ปุ๊บมันก็เก็บของมันเองเต็มแล้วก็มาใส่รถ
อ่า พริกผมเจอละ
อ่า
พริก
มันมีมันมีพริกล่างพริกบนนะระวังนะระวังโดนพริกนะแสบนะ
แล้วก็ส้ม พริกต้องผมต้องไปพริกไหนอะพริก
พริกล่าง พริก การจะเล่นพริกเราต้องใส่ถุงด้วยนะรู้ไหม
ไหนไหนครับต้องถุงไหน
นั่นแหละมันมีถุงขายอยู่ ถุงยางอ่ะ
ถุงฮะ
ถุงยางพริกอ่ะมันบอกอยู่ถุงยางพริกอ่ะ
อ๋อถุงมือยางใช่ไหมอ่า
ใช่นั่นแหละใช่นั่นแหละ
ถุงมือยางว่ะผมก็เข้าใจไปอีกแบบไงถุงยาง
นั่นแหละนั่นแหละระวังมวยพริกนะ ไปเก็บดีๆ
ไหนครับอันนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> เรื่องซื้อกี่อันครับ
นั่นแหละ ก็
ตีรอบหนึ่งผมก็
ก็ใช้มันไม่ใช้อันเดียวจะใช้มันไม่เป็นไรมัน
ใช้สามอันอ่ะ สามสี่อันอ่ะหมดกล่องอ่ะ
ล้างซักล้างซักล้างเอาได้ไม่เป็นไรหรอกอันเดียว ซักล้างใช้เออใช้ซ้ำได้
อันเดียวใช่ไหม ใช้สามฮะ
ใช้ซ้ำได้ไม่มีใครรู้หรอก อย่าไปบอกใครก็ไม่มีใครรู้หรอกใช้ซ้ำได้
โอ้ โอเคฮะซื้อมาแล้วครับ ต้อง
โอเคนะ
อันไหนอีกครับต้องอันไหนอีก
เข้าใจนะ แล้วนั่นแหละ
แค่แค่ถุงยางอันเดียวเหรอครับ
เออไออันละร้อยซื้อให้หมดเลยทุกอย่าง ฟาร์มได้รอบเมือง
โอ้อันละร้อย
ที่มีราคาหนึ่งร้อยอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ่าซื้อไว้เลยทุกอย่างแล้วก็ขับรถท่องเที่ยวฟาร์มให้สนุกถ้าชอบความเสี่ยงก็ มายืนตรงนี้แล้วบอกว่ารับงานครับ
โอเคฮะ
โอเคไหม
ไอหอยนี่คืออะไรครับ
ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเนี่ยว่าจะไปลองไอ้หอยเนี่ย
ไม่ใช่
น่าสนใจ
อันนี้เนี่ยในเนี่ยที่เขาขายให้ผมเนี่ย
ไม่รู้ยังยังไม่เอ้ยมีมีหอยขายด้วยเหรอเฮ้ย
หอยเนี่ย โอนิโอนิโกเนี่ยครับ
โอนิโก
อะไรนะ โอนิโกอ่ะ
มีโอนิโกด้วยเหรอเฮ้ย
เนี่ยครับหอยสองอันเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยมัน
สามร้อยอันละสามร้อยดิ
มาตั้งนานแล้วไม่เคยเห็นเลยของดี
มันคืออะไรครับเอาไว้ทำอะไร
ๆมัน หอยเหยอะไรแล้วข้าวปั้น มันคือข้าวปั้น ไม่ใช่หอยโอ้โหพูดสัก เสียวหลังวาบเลย
เอา ผมเข้าใจ เอาผมเข้าใจว่ามันเป็นหอยนี่
มันคือข้าวปั้น ข้าวปั้นซื้อแล้วไปกินตรงนู้น
โอเคฮะ
เนี่ยเนี่ยไปกินตรงเนี้ยเนี่ยตรงมุมตึกเนี่ย
เดี๋ยวนะ
กินกินที่เดียวนะกินที่อื่นมันไม่ขึ้นนะ
อ๋อมันคือข้าวปั้นใช่ไหมครับ
ใช่มันคือข้าวปั้นโอ้โหพูดซะเสียวหลังแวบเลยว่าทำไมไม่เห็นได้ไงวะ
ผมเข้าใจผิด
โอเคโอเค ไม่เอาแล้วไม่คุยมากแล้วเดี๋ยวเสียเวลา
โอเคครับโอเค
เสียเวลาต้องไป
ว่าว่าว่าแต่มันผมต้องไปเอารถที่ไหนนะครับ
เขาเอารถที่เผารถไงนะตรงนั้นน่ะน่ะที่เสื้อขาวน่ะเสื้อขาวยืนอยู่นั่นน่ะ
ตรงเลยครับพี่
ไปส่งไหนครับ
ตรงวัดช้างอะ
ส่งไหนนะ
แร่เหลืองครับแร่เหลือง
แลเหลือง
ครับผม
เราชอบเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เราชอบเหลืองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อืมแล้วไม่ไปแลเหลืองอ่ะ เราสายเหลืองเปล่า
เป็นใกล้หมดเลยครับพี่
สายเหลืองแน่ๆเลย เอาสายเหลืองมาส่ง
โอ้โหไว้ก่อนเลยลุงผมครับ
ทำอะไรไป
แต่งรถครับ
แต่งรถ
แต่งรถครับ
โอเคแต่งรถ
เดี๋ยว
อ่าพี่ชาย
เดี๋ยว เอ่อ เอ่อกำลังงงเสียงอยู่
เออ
เรารูปหล่อนะ
ครับเศษสิบผมจะ
เรารูปหล่อนะเนี่ยแต่เสียงทำไม
อ๋อผมผมยังเด็กอยู่ครับเสียงน่าจะยังไม่แตก
อ๋อเสียงยังไม่แตก
ใช่ครับครับ
ไม่ไม่ใช่ แอล จี ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่แต่ว่าเสียงยังไม่แตก
<laughs>
ใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ใช่ทอมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คือเป็นเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กอู่เสียงยังไม่แตกถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเค โอเคหรือว่าเป็นทอมจะจะขอเบอร์ถ้าเป็นเด็กก็ไม่ไม่เป็นไร
ไม่
เดี๋ยวติดคุก
ไม่ได้เป็นทอมครับเป็นแอล
อ่ะ แต่งรถแต่งรถแต่งรถ
จีครับเป็นแอล จี
แต่งรถ
แต่งแต่งรถต้องไปฝั่งนู้นครับพี่ชาย
เอาตรงนี้ไม่ได้เหรอ
อ่ะมันมันเป็นของเคสนอกนะ
โอเคโอเคเราไม่ใช่ทอมแน่นะ
ครับ ไม่ใช่ครับแค่แค่เป็น แอล จี เฉยๆครับ
ถ้าถ้าเราเป็นทอมพี่จะขอเบอร์เพราะเพราะ
แล้วขอทำไมอ่ะ
เพราะพี่ชอบ แอล จี ไง
อ๋อ
ขอเบอร์ได้ไหม
ไม่ไม่ได้ครับมี
ไม่ได้เหรอ
อืม มี
มีมีแฟนแล้วเหรอ
มาแลกตัวไหมคะ
มีมีเจ้าของแล้วครับ
ไม่เป็นไรเขาไม่รู้หรอกแล้วแอบแอบคุยกันไง
แลกตัวไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ได้ครับเจ้า
ดูไอดีเจ็ดหกสามค่ะ
เจ้าของอยู่ในอู่
เจ้าของอยู่ในอู่ก็เขาก็ไม่เห็นนี่
ใช่ เห็น
ไม่เห็นหรอกก็แค่
เห็น
ไอ้หนูไม่ซ่อมเลยหนูกระเป๋าแลกตัวไหมคะ
ขอเบอร์ไง ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เออ ผมผมชื่อเคครับ
ชื่อเค
พี่ช่างแลกตัวไหมคะ
ใช่ครับใช่
พี่เลขอะไร
ชื่อ ชื่อดูโหดมากเลยนะ
<laughs>
ชื่อเค
ของกระเป๋าเจ็ดหกสาม
ตั้งแต่รู้เกิดมานี่คนชื่อเคนี่โหดทุกคนนะที่รู้จักอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่โหดทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ
งั้นผมน่าจะฝั่งตรงข้ามแล้วแหละผมน่าจะไม่ไม่ไม่โหด
ไม่โหดเหรอ เอ่อแล้วตกลงขอเบอร์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เอ่อแล้วแล้วถ้าอยากเจอเคอีกต้องมาเจอที่นี่ที่เดียวอ่ะ
ใช่ครับใช่
โอเคแล้วเคเข้าเวรกี่โมงอ่ะ
อ่า ผมอยู่เวร หกหกโมงครับหกโมงเย็น
หกโมงเย็นโอเคงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงเย็นมาหาใหม่ได้ป่ะ
ไม่ได้ครับเจ้าของผมอยู่นู่นนะ
อืมเขาไม่ว่าหรอก ก็เราเป็นผู้ชายเหมือนกันไงเขาเขา
เบบีเบบีเลยอยู่ไหม
เราเป็นผู้ชายเหมือนกันเขาไม่ว่าหรอก
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
เราเป็นผู้ชายเหมือนกันเขาไม่ว่าหรอกเขาไม่สงสัยหรอก
เจ้าของที่ พี่เลมาหาหน่อย
<laughs>
ไม่ได้ ไม่ได้อะเขาไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงมาใหม่นะมาหาใหม่
พี่เต้มาหาหน่อย
ว่าไงอะ
นะ
นี่ไงเจ้าของเจ้าของผมเนี่ยเนี่ยเขานะ
ครับใช่เอ๊ะ
ไม่เขาเราเป็นผู้ชายเหมือนกันเขาไม่สงสัยหรอก
เออ ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้
ก็แค่ขอเบอร์เอง
ไม่ได้ครับขอเบอร์ตัวละ ตัวละล้านว่าไงตัวละหมื่นแล้วกัน
ขอเบอร์ตัวละหมื่น
แม่นเร็ว
อันนี้ขายขายเบอร์แฟนเหรอ
ใช่ใช่
ขายเบอร์แฟนมันมันมีกี่ตัว
มีห้าสิบตัว
ห้าสิบตัวอะไรมีอยู่ห้าตัว ก็ห้าหมื่นดิ มีเนี่ยอ่ะเดี๋ยวโอนให้กระเป๋าอะไร
อุ้ย ตัวละล้านแล้วกันตัวละล้าน
ไม่ขึ้นเร็วจริงอะ
ไม่
อะไรวะแป๊บเดียวขึ้นขึ้นมาสามตัวเลข
ไปซ่อมก่อนไปไปซ่อมก่อน
เออ
อ่าตกลงจะแต่งรถยังไงครับเนี่ย
อ่าไปไปข้างหลังเลยครับเดี๋ยวบอกให้ขี่รถไปข้างหลังฝั่งนู้นเลย
อ๋อเขาย้ายไปฝั่งนู้น
ใช่ครับใช่
สรุปหกโมงพรุ่งนี้มาหาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ครับพรุ่งนี้ผม ผมน่าจะไม่มา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หกโมงมาแล้วกัน
เอาถามเรื่องแต่ง ขอดูบัตร
ครับแต่งรถใช่ไหมครับ
เอ่อ
ใช่ไหมครับ
เอ่อกำลังงงกับเสียงอยู่ครับ
ยังไงครับ
เอ่ออันนี้ อันนี้เสียงยังไม่แต่งนะหนุ่มใช่ไหมหรือหรือว่า
เป็นผู้หญิงครับ
อ๋อเป็นผู้หญิงแต่แต่งตัวเป็นผู้ชาย
ใช่ครับใช่
ไม่ใช่ทอมใช่ไหม
ไม่มา
ฮะ
ไม่เหลือครับ
เอ่อมีแฟนยัง
ยังครับยัง
จีบได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ชอบผู้หญิง
ก็ก็จีบได้ก็ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็แค่จีบไง
ไม่ค่อยคุณมาแต่งรถใช่ไหม
ก็ก็จะอยากจีบทอมมาชอบทอม
โอ้เขียด พี่ช่วยด้วย <laughs> มาแต่งรถใช่ไหม
มาแต่งแล้วแล้วก็มาจีบทอมด้วยครับชอบ
เปิดบัตรเลยค่ะ
ชอบช่างฟิตครับผมชอบช่างฟิต
<laughs>
เป็นเป็นคนที่มีรสนิยมชอบช่างฟิตครับ
เปิด คุณเปิดบัตร
เปิดบัตรเหรอ
ใช่ครับ
เปิดบัตร เปิดบัตรแล้วจะเปิดใจให้ไหมครับ
โอ้โห พี่เชอ พี่เชอ
รถผมพังแล้ว รถพังเลยเป็นไรอะ ฟวยมุ้ยฟวยมุ้ย
จะรู้
รถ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 เป็นอะไรอ่ะต้นรถเป็นอะไร
เรียนเรียนเค้นนอกเรียนเค้นนอก
เราเสียสตาร์ทติด
ห้านาที
ต้นต้นรถเป็นอะไร สรุปชื่ออะไรครับ
ชื่อ ชื่อชื่อชื่อเชอครับ
ชื่อเชอขอเบอร์เชอได้ไหม
เออนะครับ
ขอเบอร์เชออะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ก็ก็ขอเบอร์ไม่เป็นไรหรอกไม่ไม่ได้ไม่ได้จะจีบหรอกแค่ขอเบอร์รู้จักกันไว้เฉย
อืม
ไม่จีบจริงๆไม่จีบ
ไหนลองเรียกใหม่สิครับ
ขอเบอร์เชอได้ไหมครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะคู่ค่ะเอ่อโชว์บัตรหน่อยครับ จะได้ให้บัตร
เอ่อ ให้บัตรและให้เบอร์ไหม
ไว้อีกทีครับไว้รอบหน้าได้ไหม
เออแล้วพรุ่งนี้มาทำงานไหม
มาทุกวันครับมาทุกวัน
มากี่โมงครับ
แล้วแต่บางวัน
ถ้าเชออยู่ผมจะเอารถมาแต่งทุกวันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้แล้วมันติดต้นไม้พี่เว้ยพาร์ทมันติดต้นไม้พี่
เรียกเรียกเรียกว่าไงนะเมื่อกี้
ถ้าเชออยู่ผมจะมาแต่งรถทุกวันเลย
ขอรีตอมอแป๊บ
ครับโอเคเออ โชว์ใหม่โชว์บัตรใหม่ได้ไหม
โชว์บัตรใช่ไหม
ได้ครับ
เรื่องโชว์นี่ถนัดอยู่แล้วผมอะ
เอ้ย เปิดบัตร ขออนุญาตใส่บินครับ
ยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ไม่บอกค่ะไม่บอก
ถ้ายังไม่มีแฟนก็ยังมีหวังอะครับ
เก็บโลนไว้แต่ง
เอาเอารถ
เมื่อวานก็เห็น
เมื่อวานก็เห็น
เมื่อวานคุณก็มานี่
ก็เมื่อวานไม่มีตังค์
ก็วันนี้มีแล้ว
ก็วันนี้มีแล้วก็เดี๋ยวผมแต่งอย่างเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแต่งอีกอย่างหนึ่ง แต่งวันละอย่างอะผมมาแต่งทุกวันแหละ
เออไปไปเก็บ ไปเก็บไปเก็บ ไปเก็บรถ
เก็บรถใช่ไหมโอเคครับ
อืม
โอเคผมมีเป้าหมายนอกจากการแต่งรถเลยผมมีเป้าหมายเป้าหมายอื่นละ
โอเค
สรุปยังไม่มีแฟนใช่ไหม
ยังครับขึ้นไม่ได้เลย
โอเคแค่นี้ผมก็ชื่นใจละ